ชมดอกโมกสวยๆนะคะ ตอนเช้าค่ะ โอ้เพื่อนๆค่ะ สวยงามมากหอมด้วยนะคะ โอ้นกมาเกาะเต็มเลยค่ะ วันนี้ดอกโมกก็จะ ออกดอกสวยนะคะ แต่มะลิยังตุ่มๆอยู่ค่ะเพื่อนๆก็ชมดอกโมกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มจะออกดอก เยอะแล้วค่ะ นะคะ ต้นนี้เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆค่ะ ดกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะนกเยอะมาก โอ้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยเลยค่ะ เช้าๆนะคะ นี่ค่ะเขาร่วงพื้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่คือดอกโมกนะคะเขาร่วงนะคะ แต่ชอบช่อนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ห้อยระยะเต็มเลยค่ะ ลมเย็นนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็จะ ปลอดโปร่งนะคะเพื่อนๆแจ่มใสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ อุ้ยสวยค่ะหอมมากค่ะคือ ปลูกไว้ข้างๆครัวนะคะคือเวลาทำกับข้าวก็จะ ส่งกลิ่นหอมมากค่ะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ